ค่ะ ตอนนี้เราก็มาย้าย move โรงแรมมาที่ Golden Crown Golden นะคะ มาเก๊าไวน์ขวดใหญ่มาก อืม ดอกไม้ทอง แล้วก็นี่อยู่ชั้นเก้านะคะ มีรถรับส่ง สวยมาก แล้วก็ทุกที่ของที่นี่นะคะ จะมี หุ่นนะคะ แต่ข้างในจะเป็นแบบโปรตุเกส สวยมาก ล็อบบี้ก็สวยนะคะ แล้วก็คนก็ ที่นี่ก็คนก็ โอเคเลยนะคะ นี่ค่ะไวน์เดี๋ยวถ่ายรูปตรงไวน์ เคาน์เตอร์ไวน์นะคะ ป่ะ นี่เคาน์เตอร์ไวน์ ใหญ่มากค่ะ รูปไวน์ Don't touch นะคะ แก้วไวน์
One, two, one, two. Okay. Big Y. Infinite.
ใหญ่มาก แล้วก็เคาน์เตอร์พนักงานก็น่ารักมากเลยพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ดอกไม้นะใส่ล้อมที่นั่ง เคาน์เตอร์เช็คอินก็ น่ารัก <laughs> Beautiful very much. แล้วมีหุ่นทางเข้า นะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นเก้า เป็นไงคะสวยไหม อืม บิ๊กไว บิ๊กแก๊ส